จ๋า
ดาวอยากเลี้ยงเหา
นึกยังไงถึงอยากเลี้ยงเหาอะ
ก็ตาไม่ให้ดาวเลี้ยงหมาแมวตาบอกว่าถ้าจะเลี้ยงให้หาเงินมาซื้ออาหารให้มันกินเอง
แล้วถ้าดาวเลี้ยงเหาดาวจะเอาอะไรให้มันกินล่ะ
ดาวก็ให้มันกินเลือดที่อยู่บนหัวดาวไงจ๊ะ
<laughs> หืมเด็กเพี้ยนเอ้ยเหาหมดหัวแล้วเนี่ยไหนมานะดมหน่อยสิ หอมแบบนี้ไม่มีเหาแล้ว นะดมผมดูสิ อืม ผมดาวหอมมากเลยลูก <laughs> ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะซื้อให้ดาววันเกิดปีที่แล้วนี่นา
ดาวรักเจ้าหมีตัวนี้มากต้องนอนกอดทุกคืนเลยจ้ะ
<laughs> นาเนี่ยก็รักดาวมากอยากนอนกอดดาวทุกคืนเลย ไป นอนกันเถอะนะ นะห่มผ้าให้
นาดาวัดเล่าเรื่องพ่อให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ฟังบ่อยๆยังไม่เบื่ออีกเหรอลูก
ไม่จ้ะดาวชอบฟังเรื่องพ่อ
พ่อดาวเนี่ยเป็นผู้ชายรูปหล่อ ดาวถึงได้สวยแล้วก็หน้าตาดีเหมือนพ่อไง
แล้วพ่อเป็นคนดีไหมจ๊ะ
พ่อดาวเนี่ยเป็นคนดีมากชอบช่วยเหลือคนอื่น ใครขอความช่วยเหลืออะไรพ่อดาวก็ช่วยหมดทุกอย่างเลย
ดาวหลับแล้วเหรอ
จ้ะฉันกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวสิ
นี่
แสงล่าบอกว่าดาวหวันเป็นเมียเก่าของพ่อดาวเหนือ แต่หมอนั่นเนี่ย ก็ตายไปหลายปีแล้วดาวหวันคงเหงาหน้าดูเลยสิ
หลีกไปนะฉันจะกลับบ้านไปรีบปล่อยฉันนะ
ทำให้คุณหายเหงาไหมล่ะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉันนะไอ้บ้าฉันบอกให้ปล่อยไงไอ้ไอ้
อีหน้าด้านแกแย่งผัวฉัน
ฉันเนี่ยนะจะแย่งผัวแสงล่า ผัวแสงล่าต่างหากที่ปั้มฉัน
ตอแหล คุณจำหลัดเขามีฉันอยู่แล้วเขาจะไปเอาแกทำไม
ดาวหวันเห็นว่าแสงล่าไม่อยู่บ้านอ่ะ ตาคงก็ออกไปกินเหล้า ดาวหวันเลยให้ท่าผม
ผู้ชายเจ้าชู้มันก็สันดานเหมือนกันหมดโกหกเก่ง
ผัวฉันไม่ใช่คนโกหกแกนั่นแหละอีดาวหวันแกให้ท่าผัวฉันใช่ไหมถ้าเกิดว่าแกทำอีกฉันเอาแกตายแน่
กี่ปีกี่ปีแสงล่าก็ยังเหมือนเดิมเลยเนาะหลงคารมผู้ชาย คอยดูเถอะสักวัน แสงล่าจะต้องช้ำใจเพราะผู้ชายคนนี้
ไหนคุณบอกว่า ไปเที่ยวจะกลับเที่ยงคืนไงล่ะ
รถเสียอะค่ะ คุณจำรัดถ้าเกิดว่าอีดาหวันมันให้ท่าคุณอีก คุณต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจรู้ไหมคะ
หัวใจผมมีแค่แสงล่าคนเดียวนะ
BUGABOO INTER